สนับสนุนโดยมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ
พบกับรายการ Class A รายการที่จะตอบโจทย์ได้กับทุกปัญหาการเรียนของทุกคนในเวลา 1 นาทีครับสำหรับชั่วโมงนี้นะฮะก็เป็นชั่วโมงชีวะนะฮะกับเรื่องความน่าจะเป็นทางพันธุศาสตร์ มีทั้งกฎการบวกกฎการคูณนะฮะหัวข้อนี้เนี่ยมีสารพัดเรื่องให้ต้องจำนะฮะยุ่งยากแบบนี้เนี่ยจะทำไงดีล่ะ คุณครูบุ๋มครับ ช่วยผมทีเถอะครับ
Class A โดยครูบุ๋มค่ะ วันนี้เราจะสอนเกี่ยวกับพันธุศาสตร์ ซึ่งจะใช้สอบเยอะที่สุดในการสอบแต่ละครั้งโอเคนะคะ มีอยู่ 5 หัวข้อกฎการบวกหนูรู้เปล่าคะคืออะไร ก็คือเหตุการณ์เนี่ยไม่สามารถเกิดขึ้นพร้อมกันได้ เราจะสังเกตในโจทย์เนี่ยที่มีคำว่าหรือโอเคไหมคะ เห็นเมื่อไหร่มีคำว่าหรือเราจะใช้กฎการบวกโอเคนะคะ ส่วนกฎการคูณอยู่ในหัวข้อที่ 2 ก็คือ ถ้าสมมุติว่าเหตุการณ์เนี่ยมันสามารถเกิดขึ้นพร้อมกันได้ เราก็จะใช้กฎของการคูณ ในโจทย์เนี่ยมักจะมีคำว่าและ ตัวต่อไปก็คือการหาอัตราส่วนเซลล์สืบพันธุ์หาได้จากสูตรง่ายๆค่ะ ก็คือเอา2มายกกำลัง n โอเคนะคะ n ในที่นี้คืออะไร ก็คือค่าของ heterozygote ง่ายๆค่ะ ถ้าเราสังเกตเห็นตัวอักษรภาษาอังกฤษ2ตัวที่เป็นตัวพิมพ์ใหญ่และพิมพ์เล็ก เราก็จะรู้แล้วว่ามันเป็น heterozygote ก็เอามาหาค่าเซลล์สืบพันธุ์ได้ ส่วนหาชนิดของฟีโนไทป์ค่ะ ก็คือใช้สูตรของ 3 ยกกำลัง n ส่วนชนิดของฟีโนไทป์ก็ใช้ 2 ยกกำลัง n เหมือนกับหาเซลล์สืบพันธุ์นั่นเอง
ขอบคุณครูบุ๋มจริงๆฮะ ไม่งั้นผมเจอข้อสอบแบบนี้เนี่ยคงกลายเป็นปัญหาลุกลามไปถึงระดับพันธุกรรมของผมเลยทีเดียว ไม่เกี่ยวแล้วนะฮะ โอเค งั้นชั่วโมงนี้ก็รอดตัวไป แล้วมาตอบโจทย์กันใหม่กับชั่วโมงหน้ากับ Class A ครับ
สนับสนุนโดยมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ